อืม เห็นว่าแบบ หน้าพระยายแบบไอ้นี้ดี บ้านๆดีครับ แต่ถ้าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้นะเนี่ย พอขับไปขับมาอุ้ยลึก
มาจากตรงไหนอะคะ
เมืองเมืองทองครับ
โอ้
พวกนี้เขาแปะไว้เลยเหรอ
แปะไว้เลยลุงก็เปิดหงายไปเลย นั่นแหละไม่หลุดค่ะไม่หลุด
เหรอเขาแปะไว้อย่างนี้เลย
แปะไว้เลยอย่างนี้ค่ะไม่หลุดหลุด
เออแปลกดี เอากาวสองหน้าแปะกล่องไว้ พวกเหรียญเหรียญที่ถ่ายส่งมาอยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่ในนี้แหละลูกแม่ยายวางอยู่ในนี้หมดแหละ
ปนๆอยู่เนาะ
วางปนอยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวให้น้องมาดูอ่ะ
ปนปน
วันแม่เก็บเสร็จก่อน เนี่ยเนี่ยวางแม่เอาขึ้นมาหมด
น่าจะเป็นผสมผสมกันอยู่แหละครับ
แม่ไม่เก็บ ใช่ค่ะยายรวมเลยยายไม่รู้หรอกก็รวมไปหมดอ่ะ
หลักๆยังไม่ใช่แบบเป็นผ้าแบบ ยังไงเรียกไงอะเกจิดังๆอะไรเท่าไหร่ครับแต่เป็นผ้าแท้ผ้าบ้านๆแหละ
ยายไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นอะไรกันยังไง นี่ลูกคุยกับลูกว่าเออเก็บเก็บมาลองดูซิเผื่อเปลี่ยนเป็นเงินไว้กินไว้ใช้ได้
ดีกว่าครับ เอาไว้อย่างนี้มันก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไง
ใช่เนี่ย ก็อยู่ในกล่องเฉยๆ
ใช่ งงไหมว่าผมดูอะไร
ไม่รู้ยายไม่รู้หรอกคุณดูก็ไม่รู้ว่า
เห็นเห็นเห็นนั่งนิ่งๆเอ๊ะแล้วผมดูอะไรอยู่ใช่ไหม
ยายก็งง ยายก็ดูไม่รู้เรื่องหรอก
ดูแยกให้ว่าอันไหนเล่นอันไหนไม่เล่นนะครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่พระแท้หมดแหละ
แม่แม่นี่ไงเขาลองซื้อแม่ลองดูไหม ลองก็เลยลองลองดูเก็บเก็บแล้วก็ลอง
รวบรวมแล้วก็ลองดู
ไม่รู้จักใครหรอกลูกไปเจอของหนูอ่ะ
ครับ
ก็เลยเอามาดู
โอเคขอบคุณครับ ครบนะ ขอบคุณครับ